ครับวันนี้ร้าน เจ บี นะครับได้เลื่อยยนต์กระทิงดำโฉมใหม่ล่าสุดมาเลยนะครับรุ่น ห้าพันแปด นะครับ ก็เอามาถ่ายให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสีดำด้ามสีแดงนะครับกระทิงดำห้าพันแปด ที่แตกต่างไปจากเดิมก็มีมือดึงสตาร์ทนะครับเปลี่ยนสี แล้วก็รูปทรงให้มันดูสวยงามแล้วก็เป็นกรองอากาศนะครับ ที่เป็นกรองแบบ กระดาษนะครับ นี่นะครับ เป็นกรองแบบนี้นะครับ แล้วก็ปากคาบู กับตัวกั้นแรงก็จะเป็นแป้นรับกรองแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะกรองกรองฝุ่นกรองเศษฝุ่นเศษอะไรได้ดีกว่าเดิมนะครับเครื่องก็จะทนนะครับยืดอายุการใช้งานของเครื่องนะครับ ส่วน อย่างอื่นนะครับก็จะคล้ายๆอันเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะมีแป้นคาบูกับกรองอากาศแล้วก็มือดึงนี่นะครับที่เปลี่ยนจากเดิม ตัวนี้ ห้าพันแปด นะครับสนใจก็ โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมเขียนไว้หน้า คลิปอันนี้เลยนะครับ หรือกดคลิกคลิกลิงก์ ที่ผมจะทิ้งไว้เข้าไปสั่งซื้อใน Facebook หรือว่า Shopee Lazada ก็ตามลิงก์ข้างล่างนะครับ อุปกรณ์ที่ได้รับก็มีบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ฝักใส่บาร์ชุดเครื่องมือโซ่แล้วก็กระบอกถ่วงน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับหนึ่งชุดโฉมใหม่สวยเลยนะครับ สนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ประกอบใส่บาร์แล้วก็จะดูสวยงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ รุ่น ห้าพันแปด นะครับ ทนแน่นอนนะครับ ถ่ายคนเดียวมันก็ยากนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ